สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ ก็เป็นวันที่ 5 นะคะพฤศจิกายน พศ 2566 นะคะ เป็นบรรยากาศที่ตำหนักของอาจารย์นอตตี้นะคะท่านผู้ชมวันนี้ก็เอ่อ FC ลูกศิษย์มาเยอะมากเลยนะคะอ่าท่านผู้ชมดูนะคะ ตอนนี้รออาจารย์อยู่นะคะ อีกสักครู่นะคะ ตอนนี้ประมาณบ่ายบ่ายสองโมงนะคะ นิดๆเนาะอีกสักครู่นะคะ อาจารย์ก็จะมานะคะ เดี๋ยวก่อนที่อาจารย์จะมานะคะแอดจะไปสอบถามนะคะ คนที่มีโชคแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์นะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่า FC แล้วก็ลูกศิษย์นะคะ ว่ายังไงบ้างนะคะอ่ะใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะสำหรับท่านไหนนะคะ ที่อยากจะเข้ากลุ่มนะคะท่านผู้ชมก็ทัก ID Line S T นะคะสามสองห้าหนึ่งนะคะ แนวทางนอยลาวและก็รัฐบาลด้วยค่ะ ก็คุณพี่นะคะเดินทางมาจากสม
ประทุมธานีค่ะ
อ๋อปทุมธานีนะคะ
ธานี
บูชา ปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชนะคะท่านผู้ชมองค์สวยงามมาก มีหนึ่งร้อยองค์เท่านั้น แล้วก็เป็นรุ่นแรกด้วยนะคะ
คิวบอกสิเป็น FC เจ๊ตังนะเนี่ย
ไปแล้วเป็นไงไปแล้วไง
เจ๊ตังคนภู
FC
นี่เจ๊
เอาเห
ไทยอะ
ตังจำได้ไหมจำ
รอลูก ฟ
เนี่ยเจ๊ตัง
เจ๊ตัง
าด
ยืนอยู่เนี่ยเห็นไหมนั่น
เจอ FC ตัวจริง
รู้จักเจ๊ตังไหม
นี่ FC
พี่น้อง
ค่ะ
นะคะ FC ตัวจริง
สวัสดี
น้องอะไร
ของเจ๊
ค่ะ
ครับ
ตังค่ะ
สวัสดี FC หน่อย
น้องไอคิวค่ะ
น้องอะไร
สวัสดี FC
น้องไอคิวครับ
FC เจ๊
FC ใคร
น้อยคิวครับ
ตัง
FC ใคร
นี่อะไรนี่ใคร เ
FC เจ๊
FC
จ๊อะไร
ตังคนภูไทยครับบอกเลย
เจอะไร
มา
ใช่ไหม
FC
มาเจอ FC
หนูเป็น FC เจอะไร
FC ใครลูก
เจ๊ตังค่ะ
เจ๊จังค่ะ
พี่ตังค่ะ
ครับผมว่าเก่งจังเลยค่ะเป็นบูชาปูพี่น้องค่ะ
จ้ะ
สวยงามมากนะคะ เป็นองค์ที่สวยงามมาก แล้วก็มีแค่ร้อยองค์เท่านั้นเนาะค่ะเนาะ
อืม ไปแล้วทำไงลูกร่ำรวยไหม
ร่ำรวย
ฮะจะร่ำรวยใช่ไหมลูกใครจะรวยลูก
ร่ำรวย รวยไหมรวยไหมใครจะรวยใครครับ
ใครจะรวย
ใคร
ใครจะรวย
ป้าป๊ากับจ๋า
จะรวย
ป้ากับมา
ใครรวย
ป้ากับจ๋าเหรอ
ใครรวย
ใครจะรวยคะ
ใครรวย
นี่ก็ซื้อใส่จ๋านี่
จ๋า
อ๋อสีใส่ไหมจ๋า
อ่า
โอ้ย รวยทุกคนนั่นแหละ
เนอะรวยทุกคน
เอ้ ยรวยทุกคนนั่นแหละ
กุมารกุมารกุมาร
แน่นอนค่ะ
กุมารเหล่
เจ๊ตังขอรวยด้วยได้ไหมคะ
ได้ไหมได้ไหมเจ๊ตังรวย
ได้ไหมได้ไหม
ขอรวยได้ตัวไหนลูกหนูชอบตัวไหน
ด้วยได้ไหม
หวยหวยบอกบอกเจ๊
อ่ะบอกหวยหน่อย
บอกหวยหน่อย
มายังกุมารเหล่มายัง
บอกหวยเจ๊ตังหน่อย
กุมารเหล่มายัง
ยังอ่ะ
อ่
ยังไม่มา
ยังไม่มา
า
รอจันนอตตี้
มีเซนส์ใช่ไหมคะ
รอจันน
รอจานนัตตี้
ขอจานนอตตี้
ตี้
ก่อน
ก่อน
รอจันนตี้
เขามีเซนส์เหรอพี่
เขาบอกไว้
จ้า
อ๋อ น้องเขาบอกบ่อยใช่ไหมคะ
ใช่
อืม
เขาบอกรอจันนตี้เขาบอกให้รอ
พี่พี่ถูกมากี่งวดแล้วคะ
เขาเขาให้ไปเรื่อยๆนะให้เรื่อย
เหรอ อ๋อ น้องเขาให้มาตลอดใช่ไหม
ๆบางทีก็ให้บางทีก็ ไม่อยากให้ก็ไม่ให้
อืมแล้วแต่อารมณ์
อยากให้ก็
อืม
อืมให้ไหมลูก
ครับ
วันนี้กุมารเหไม่มา
วันนี้วันอาทิตย์เนาะปิดเรียนเนาะ
เกียรติมาเลยมาเลยม
ก็เลยมา
มาทอดกระถินค่ะวันเนี้ย
า ทอดกฐิน
อ๋อที่ไหนคะ
ที่เนี่ยตอนวัด
มันต้อน
อ๋อบ้านบ้านต้อน
กาฬสินธุ์
มันต้อนค่ะ
บันต้อน
อยู่บ้านต้อนเนาะ
ที่มีบุญคุณล้านเขาอ่ะ
อ๋อจ้ะปกติพี่ก็ถูกมาประจำใช่ไหมคะอืม
ศูนย์สองกระถูกดีจ้ะแล้วก็สี่หกกระ
แม่นบ่
สี่หก
ถูกจ้ะ
ถูกมาเรื่อยๆ
อืม ปกติตัวเลขนี้ได้จากไหนพี่
สี่หกก็ไปแต่นี่บ่
สี่หกเอาอาจารย์นอนนี่แหละมานี่
ไปแต่ไปมานี่แหละมานี่แหละ มานี่เลย
นับถืออาจารย์
มาหาอาจารย์นี่แหละ
ดูตลอดแล้วพี่
ก็ดูมันพวกบางก็ดู
หนูกระดูเจ๊ตัง
อ๋อเหรอ
เจ๊ตัง
ขอบคุณมากค่ะ
FC เจ๊ตัง FC จันเนาะ
โอ้ยพี่น้อง FC เจตังเจตังก็มี FC น้ำเขาอยู่ตัวนี่
ใช่ ฮะ
FC
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
FC ข่อยเด้อเจ้าทายอยู่บ่
ไปบูชา
ไปบูชาปูมาครับ
ครับ
ค่ะ
คนในโชคดีให้พ่อ
พี่เขาถูกบ่อย
โอ้โหโอ้ที่ขนลุกเลยเห็นไหม
ครับ คนลุกเลยครับ
บ่ได้ บ่ได้
สวยงามมากค่ะท่านผู้ชม
องค์ดำ ตอนนี้บูชาเท่าไหร่ครับ
จ้า
บูชามาหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า
อืม
ดูแบบใกล้ๆนะคะ
บาทนะครับท่านใดที่อยาก
หันหน้าเพิ่นมาแด่
แล้วอยู่ในหันองค์เดียว
เอ
เหลือองค์สุดท้าย
อสั่นล่ะ
องค์ท้ายองค์ท้าย แล้วก็เหลือองค์โชว์
โอ้ยโชคดีครับ โชคดีมากเลยครับ
อะไรนะเหลือองค์สุดท้าย
คนว่าอยู่ในหันเดียวองค์
เหลือองค์โชว์องค์เดียวอยู่นั่น
อ๋อ
ตอนนี้นะ ตอนนี้
ปาด
อันนี้มี
เป็นคนที่
ถือว่าโชคดีครับ
เก้าสิบ
ตั้งใจมา
เก้าสิบ
เพราะว่ารุ่นแรก
เก้าสิบเก้า
ตั้งใจมารับ
ครับ
พี่เป็นคนที่เก้าสิบเก้าเหรอ
ใช่ คนที่เก้าสิบเก้าพอดี
ใช่ไหม
ใช่แล้ว
เก้าดีสิบดีนะพี่นะ
ใช่แล้วครับ
เป็นยังไงท่านเอาเนี่ยมาบูชาฝันถึงเพิ่นบอกครับ
ในฝันแล้วก็คือตั้งใจตั้งใจ
มาประจำค่ะ
อ๋อตั้งใจมาเลยไม่ได้ฝัน
ตั้งใจ มาแบบตั้งใจ
พี่เขาเป็นลูกศิษย์อาจารย์น็อตใช่ไหมคะ
ไม่ได้ฝัน ใช่ครับ
แสดงว่าติดตามอาจารย์ตลอด
ก็แม่บ้านเขาติดตามอยู่
อืม แนวทางนี้เป็นแนวทางของนอยลาวอะไรนี้ด้วยใช่ไหมพี่
อ๋อไม่ได้เล่นเลย
อ๋อ
ว่าคนเยอะเหมือนเดิมนะ
แล้ว
อืม
ครับ
พี่เรียนยังเรียนแบบ
คนเยอะเหมือนเดิมนะครับ
เล่นแต่หวยอย่างเดียว
รัฐบาลบ่
คุณพัฒนานะครับ
อ๋
ลอตเตอรี่อะไร
หลายคือเก่านะครับนะเ
อ
ลอตเตอรี่กับ
ดี๋ยวให้ ดูบรรยากาศ
แต่ก็มีดวงตลอดใช่ไหมพี่
ตลอดตลอด
เยอะมากครับ
มีทางนี้
ถูกเยอะที่สุด
เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน
เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้า
งวดไหนครับเนี่ย
เปล่าเขาถามว่า
พัน
อ๋อ
ถูกเยอะที่สุด เคยถูกเยอะที่สุด
ก็ถามดูเนาะ เพราะว่าคนเราถ้าเสี่ยงโชคแล้วคำว่าถูก
เคยถูกเจ็ดแสน
ก็มาพึ่งบุญบารมีเพิ่นนี่แหละเพิ่นเคยโชคดี
คือคือว่า
เคยได้เจ็ดแสนกว่า
เจ็ดแสนกว่า
หนึ่งสองห้า
ถูกกับไม่ถูกนี่มันมาคู่กันนะพี่บางครั้งเนาะ
มาคู่กันนะนักกีฬามันต้องมีชนะมีแพ้
กระเดด ตอนถึงเจ็ดแสนน่ะหนึ่งสองห้า
แล้วก็ต้องทำใจ
นะเจ็ดเจ็ดสองแปด
เจ็ดสองแปด
เออกับหนึ่งสองห้า
อืม นานแล้วนานแล้วสามปี
ค่ะ
เป็นนักกีฬา
แต่หลังจากแต่หลังจากนั้นก็อาจจะถูกไม่เยอะใช่ไหมคะ
สามแสนสองแสนแสนกว่าบาทสาม
อืม
งวดนี้ชอบตัวไหนงวดนี้
มันเดี๋ยวมารออาจารย์เนี่ย
รออาจารย์ อ๋อจะเอาเรียกอาจารย์
อันนี้เราฟังจากปากอาจารย์
แนวทาง แนวทางแนวทาง รอแนวทางจากอาจารย์
ใช่ไหมคะ
เอารอฟังจากอาจารย์จากปากของอาจารย์เลยนะครับ
ใช่ใช่ใช่เห็นไหม FC มาเยอะเลยไง
ยังรักและก็ศรัทธาอาจารย์นะพี่เนาะ
ใช่ครับผมนี่ไง
นะคะพี่ให้กำลังใจอาจารย์หน่อยค่ะ
อาจารย์สู้ๆนะครับ ไม่เข้าก็เป็นกำลังใจให้ตลอดนะครับผม
ครับ
ยังรักอาจารย์เหมือนเดิมไหมพี่
ตามยังรักอาจารย์เหมือนเดิม
ยังรักอาจารย์เหมือนเดิม
ค่ะ
อืม ก็ช่วยเป็นกำลังใจครับผม
สู้ๆครับ ครับ
สู้ๆค่ะ
ครับ
อ่ะ
ขอบคุณค่ะพี่
สู้ๆอาจารย์
สาธุ
ขอบคุณ
ครับผม
สาธุ ขอ
ค่
สู้ๆครับ
ให้คุณพี่โชคดีเหมือนเดิม
ะ
ครับผมเช่น
ค่ะก็เป็น
เจ็ดแสนกว่า
กันครับทุกคนทุกคนโชค
ครับ
ลูกศิษย์นะคะ
ดีครับ
ของอาจารย์น็อตนะคะ ให้กำลังใจอาจารย์น็อตนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่ทักทายเจ๊ตังด้วยนะคะ
ครับ
ขอบคุณ
FC เจ๊
จ้า
มาก
ตัง
นะคะ ก็เป็น
คนจะมาเลี้ยงแถวกันเนี่ย
บรรยากาศนะคะก็ค่ะเอ่อผู้ใดก็อยากมา
อืม
แม่บ้าน
อาจารย์ เออแม่บ้านอยากมา
อ๋อ ผู้ใส่เสื้อสีชมพูเนี่ยบ่จ้ะ
อือฮึใส่ใส่หมวก
อ๋อเสื้อสีขาวใส่หมวกนะบ่
อืมใส่ขาวใส่หมว้ก
โอ เพิ่นอยากมา
อยากมาอาจารย์นอตตี้อยากมา อยากมาบ่ได้มาพามาบ่ฮอดจักเทื่อ
มาอยู่แต่บ่หอดจักเทือ
บ่ฮอดฮอดขอนแก่นบางทีก็กลับมาบ่ฮอด
ค่ะ
อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมาฮอดขอนแก่นนั่นแหละ
ค่ะ
กลับลงไปนนทบุรีอีก
อยู่ใสค่ะอยู่นนท์หุ่นติ
อืมบางบัวทอง
โอ้ มาหอดขอนแก่น
อืม
เจ้าคือบ่มากาฬสินธุ์ว่าติแล้วหายบ่
นั่นแหละมันไปบ่ถือเออๆๆนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้นี่บ่ค่ะผู้ใส่หมวกนี่บ่อันนี้คุณยายเหรอคะ
อืม เออผู้ใส่หมวก คือแม่แม่ผมอืม
มาอ๋อสวัสดีค่ะ
น่ะเห็นบ่อืมอันนี้บ่ค่อยได้เบิ่งหรอก
นั่น FC ตัวไหนพี่น้องค่ะ
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นเบิ่ง
FC นะคะขอบคุณนะคะ
ลูกสาวอันนั้นแม่
ที่ทักทายเนาะ
ที่90บ่89
ฮะ โอ้เรายังดูดีอยู่เนาะค่ะเนาะ
อืมเราแข็งแรงเราแข็งแรง
อืมถึงเลขบ่คะเนี่ยคุณพ่อ
นั่นน่ะถูกเพิ่นถูกอยู่
หืม บ่
อืม
ไปถ่ายรูปเพิ่นเอิ้นเจ้าไปถ่ายรูป ขอบคุณหลายๆจ้า นี่ FC นะคะ ถ่ายรูปให้ FC ด้วยนะคะ เดินทางไกลนะคะ มาเอ่อไหว้ปู่นะคะอ่า
มุมมือก่อน
เอามาจะถ่ายให้ หนึ่งสองสามเบิ้งเลยค่ะหนึ่งสองสามโอเคค่ะเด็กไล่บ่งวดบ้างหันคุณพ่อ
หือ
เด็กไล่บ่งวดบ้างหัน
หือ
หืม
กับงวดงวดบ่หันบ่ถูกถึงงวดก่อนนี่สองงวดก่อนนี่
โอ้ได้ไล่บ่
นี่ถามเพิ่นนี่โอ้ย
คุณแม่
ก่อนถูกอยู่แต่งวดนี้บ่ถูก
เอาซิมซิมหัวงวดก้อนถือ
หือ งวดก่อนได้สองร้อย
โอ้ได้หลายอยู่ตัวสัน
ก็บ่ได้มาหาปู่ เพราะว่างวดว่างหั้นมันอั้นเนาะ
จ้า
แบบว่ามันดังโพดแม่นบ่ล่ะ
อืมอืม มันดัง
เบิดหลายอยู่
เขาก็ล็อกก๊อก
เขาก็ล็อกก๊อกเขาบอก อุ๊ย เจ้ามือสั่งบ่
ฮะ
สั่งให้ออกเบิดเลยเด้อว่าซั้นเขาเจ้าว่าเนาะ
บอก
อือ
อันนี้ให้เฮาเข้าใจเอาเนาะเฮาก็บ่ได้ว่าเขาเจ้าดอก
อืม ไม่ต้องให้มีศูนย์
ค่ะ
ได้ยินคลิปที่ใน ในหั้นน่ะ
อ๋อเจ้าพ่อเขาเจ้าซากันเนาะแต่เฮาก็บ่อยากเว้าดังพี่น้องเดี๋ยวมันสิผิดเขาสิปิดช่อง
ก็ยังบ่ได้
<laughs> นะคะ
ยังว่าเสียดาย
วันนี้เด้มักตัวใด
โอ้ยใกล้ใกล้มื้อก่อน
ฮะ บอกโอ้ใกล้ๆมือ
มื้อนี้ เออ งวดนี้ก็มักคือเก่าหั้นล่ะ
มักตัวใดจ้า
มักตัวนี้ล่ะ
ของอาจารย์นี่บ่
แม่น
ให้เอาตัวนี้บ่จ้า
ต้องตาม ก็ต้องตามตั่ว
ค่ะ รออาจารย์ใช่ไหมคะ
อืม รอ
ไหวปูแล้ว
เพิ่นลงจักโมง
อาจารย์
บอกค่ะ
เพิ่นลงจักโมง
ฮะ
เพิ่นลงจักโมง
อาจารย์มาจักโมง
น่าจะไม่เกินสิบห้านาทีนะ สูงสุดยี่สิบแมนเพิ่นจะมาหนีละจ้ะเพราะว่าเพิ่นต้องเขามองสู้หมอของไปเก็บของเพิ่นแล้วก็เพิ่นก็สิออกมาหา
มานี่บ่ อ๋อ
โอ้เพิ่นใจดีอาจารย์
แม่นแม่นเห็นอยู่ในคลิปก็
ค่ะ
อยากได้
เบิ่ง
แมน
กำไรว่าให้ตังค์เขาไปเซาให้
โอ้อยากได้กำไรได้ไป
ยังยังเมาเศร้านั่นแหละเดี๋ยว
บ่
อ๋อนี่วัตถุมงคลอยู่ตรงนี้
สิมาบูชาเพิ่นนั่นแหละ
เขาทำ
เขาไปนี่แม่นบ่
เขาไปเที่ยวป่าหิมพานต์ไป
บ่แล้วของก็มาบ่
อยู่ไสล่ะ
นี่ป่าหิมพานต์เดินเข้าไปชมข้างในก็จะมีองค์ปู่
จักแหม
ถ่ายอาจารย์คนนี้กันก็ได้ดอกเดี๋ยวจังย่างก็ได้
ต่างๆ ให้เฝ้าไปทาอาจารย์ใกล้สิมาแล้ว
บ่แล้วไป
เนาะ
ไปเอากำไลก่อนป่ะห่า
ไหว้ปู่หรือยัง
มาแล้ว
อ๋อจ้าจ้าไปก่อนก็ได้
ก็ได้บ่เออบัดห้านะแล้วจากนี้จังมันย่างเด็ด
เอา
ไปเอาที่หลังก็ได้เพราะเป็นหยังจ้ะอ่ะวันนี้ให้มันมานะจ้ะเด้
จ้าสาธุ
อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มาหาปู่แล้วปู่เพิ่นสิเมตตาอยู่มั้ง
จ้าคนต้องเมตตานั่นล่ะ
อยู่ อยู่ในความฝันเคยฝันเห็นนี่ล่ะจั่งซี้แหละ
นี่ ฟันว่าจังไง
งวดก่อนก่อนพู้นแหละ แต่ว่า เอ้า เสียดายคักบ่ถูกสามตัว น่าจะได้สามตัวนะ แต่ว่า
ป้า
ฝันจั่งซี้ล่ะ ฝันเห็นจั่งซี้ในฝัน
ฟันเห็นแบบใดเห็นปูเดี๋ยวบอก
มาเห็นแล้ว เนี่ยจั่งซี้แหละ อือ
อ๋อ
แต่ว่าเห็นไกลไกลบ่ได้เห็นใกล้
เห็นเป็นปูอันนั้นเหรอ
เนี่ยเห็นจั่งซี้แหละ อยู่ในความฝันน่ะ
อ๋อเป็นเป็นสถานที่เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์
แบบว่าได้มาไหว้ แต่ว่า
อืม
คล้ายคล้ายว่า เพิ่นอยู่อีกฝั่งหนึ่งเป็นแม่น้ำนะ
อืมอืม
ได้ ได้ไหว้อยู่ไกลไกล ฝันเห็นแบบนี้ล่ะก่อน
ค่ะ ค่ะ
บ่แม่นงวดว่างหั้นเดะ งวดก่อนก่อน
งวดก่อน งวดหกสี่บ่
แม่น เอองวดหกสี่
งวดสี่หกหกสี่บ่
ก่อนหกสี่น่ะ งวดสี่หกน่ะ ก่อนงวดสี่หกน่ะ
สี่ อ๋อก่อนงวดสี่ศูนย์สองคุณบ่
อืม แต่ว่าศูนย์ ศูนย์สองนั่นได้ร้อยหนึ่ง
อ๋อ ก็ได้อยู่
ได้อยู่
มารุดแต่งวดไอ้วังหันแล้วเนาะ
มามางวด อืม มาลุ้นงวดว่างหั้นล่ะ ก็ยังว่า
อืม จ้ะ
ปู่เพิ่นสิให้สามตัวอยู่ แต่ว่าเราบุญเราบ่ทันได้ถึงเท่าใด
ค่ะ
มันเป็นตาได้เดะซื้อลอตเตอรี่สามตัวน่ะ
อ๋อ
มันเป็นหนึ่ง เอ๊ย เป็นสี่สี่หกเดะ นึกว่าสิได้รางวัลที่หนึ่ง
ป้าด
เสียดายก็ยังว่า
เนาะเจ้าบ่ได้ซื้ออันนั่นบ่
สามตัวใต้ดินบ่ได้เอา
โอ้ เสียดายจังเลย
เอาแต่สี่หก
เสียดายเนาะ
โอ้ เสียดายคักลอตเตอรี่น่ะ
นะคะ
สี่สี่หก
อ่ะ
ชุดหนึ่ง
จังใดก็ตามต่อให้โจกให้หมาน
เออสา
งวดนี้มีเลขมักบ่
หือ
มีเลขชอบไหม
งวดนี้บ่ ยังบ่ทันได้นั่นอยู่
บ่
จ้ะ
รอเนาะ
อืม
เดี๋ยวรอเนาะค่ะเนาะอ่ะฟันดีก็อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้คลิปหน่อยเด้อ
จ้า จ้า
ทักมาบอกแน่
อือฮึ
จ้า
ค่ะ
เจ๊ตังอยู่ใกล้นั่นล่ะ
อ่ะขอบคุณหลาย ๆจ้า
มีแต่ได้ดีดี
ค่ะ
นิมิต
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม.